ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันเข้าพรรษาเวียนมาบรรจบครบรอบอีกปีหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่พระสงฆ์อธิษฐานเข้าจำพรรษา การอธิษฐานก็คือการตั้งใจแน่วแน่มั่นคง ว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราในฐานะชาวพุทธสามารถอธิษฐานได้ การอธิษฐานนั้นมีอยู่สองอย่าง ก็คือ 1. อธิษฐานทิ้ง คือการที่เราตั้งใจจะลดละ หรือว่าทิ้งนิสัยหรือความเคยชินที่ไม่ดี เช่นชาวพุทธบางท่าน อธิษฐานว่าจะงดเหล้าในช่วงพรรษา หรือว่าอธิษฐานจะลดละสิ่งที่ไม่ดี อธิษฐานอันที่สองก็คืออธิษฐานธรรม ก็คือเราตั้งใจแน่วแน่มั่นคง ว่าจะทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเราเอง เช่นบางคนตั้งใจจะออกกำลังกายทุกวัน บางคนตั้งใจจะสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน หรือว่าตั้งใจจะทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเราเอง ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา ฉะนั้นในช่วงพรรษานี้ก็ขอให้เราอธิษฐานทิ้งในสิ่งที่ไม่ดี และอธิษฐานธรรมในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์กับตัวเราท่านสาธุชนทั้งหลาย